อ่ะสวัสดีครับกับนักศึกษา PM-TECH นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาอะไรก็ตามแต่นะครับ วันนี้มาพบกับอาจารย์ธุววิชนะครับ กับเทคนิคการดูเอกสารซื้อหรือขายต่างกันยังไงนะครับ ถ้าวันนี้เราพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ วิธีการดูเอกสารก็ง่ายๆเลยนะครับ เราจะเจอหน้าจอเอกสารที่มันละเอียดถี่ถ้วนนะ อาจารย์อยากให้เราโฟกัสแค่ไม่กี่จุดนะครับสำหรับการดู ไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตามแต่นะครับ ให้เราแหงนตาของเราอะครับ ไปมองมุมขวาบนของเอกสารนะครับ หรือก็คือด้านนี้นะ เราลองดูนะครับ ทีเนี้ยครับไอ้มุมขวาบนของเอกสารนะครับ มันจะบอกว่าเอกสารชุดเนี้ยมีอะไรบ้างอ่ะยกตัวอย่างอันแรกนะครับที่อาจารย์กำลังซูมให้ดูอยู่นะครับ อันนี้คือใบกำกับภาษี ใบส่งสินค้า แล้วก็ใบแจ้งหนี้นะครับ ใบกำกับภาษีคืออะไรครับ ใบกำกับภาษีคือใบที่บอกครับว่าเอกสารชุดเนี้ยเราจะทำการเสียภาษีหรือไม่ และใบส่งสินค้าก็คือเป็นการบอกครับว่าใบเนี้ยครับจะต้องทำการส่งสินค้า แน่นอนครับ ถ้าเขาบอกว่าใบแจ้งหนี้นั่นหมายความว่าเราต้องชำระหนี้ด้วยนั่นเอง อันนี้คือในกรณีขายนะครับ ทีนี้สำหรับการจะรับชำระหนี้จากลูกหนี้ครับ มันก็จะมีแค่กรณีเดียวเลยก็คือเขาจะบอกว่าเนี่ยคือสำเนาใบเสร็จรับเงิน แน่นอนว่าเอกสารตรงเนี้ยจะต้องออกเป็นชุดด้วยนะครับ และสุดท้ายครับ การขายสินค้าเป็นเงินสดนะครับ จุดแตกต่างของเขามีแค่จุดเดียวเลยก็คือ เขาจะเปลี่ยนจากคำว่าใบแจ้งหนี้เป็นใบเสร็จรับเงินเลยนะครับ จะไม่มีการเป็นการชำระหนี้ แน่นอนครับสำหรับเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการขายอะครับ นักศึกษาเราอ่ะจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าเอกสารของการขายอะครับ เขาจะต้องเป็นสำเนาเท่านั้นนะครับ จะไม่ใช่ต้นฉบับนะครับ เพราะนั้นถ้าเราเจอคำว่าสำเนาเราสามารถรับรู้ได้เลยครับว่าเอกสารชุดนี้ที่เราได้มาครับ จะต้องเป็นการขายสินค้าอย่างแน่นอน หรือจะเป็นการรับเงินก็ได้นะครับ ทีนี้เราลองไปดูอีกหน้าหนึ่งครับ ทีนี้ครับในกรณีของซื้อครับ ก็จะแยกออกเป็นสามใบเช่นกัน แต่ทีนี้ครับจุดเด่นโดดเด่นของการซื้อคืออะไรรู้ไหมครับ เขาจะเขียนคำว่าต้นฉบับไว้เลย แน่นอนครับสำหรับเราที่เป็น พนักงานในการออกเอกสารพวกนี้ครับ ถ้ามันบอกว่าเป็นต้นฉบับอะครับ เราจะต้องทำการนำเอกสารชุดนี้ไปยื่นให้กับกรมสรรพากรด้วยนั่นเอง เพื่อทำการเสียภาษี แน่นอนครับ การซื้อเป็นเงินเชื่อเขาจะบอกว่าจะต้องมีอะไรครับ มีใบกำกับภาษี ใบส่งของ แล้วก็ใบแจ้งหนี้นะครับสามตัวนะครับ ซึ่งใบแจ้งหนี้ก็หมายความความหมายเดิมเลยก็คือ เราจะต้องชำระหนี้ให้กับเขา เพราะว่าเราซื้อเป็นเงินเชื่อ ใบส่งของคืออะไรครับ ใบนี้จะต้องใช้ทำการส่งของให้กับลูกค้าหรือตัวเราเองนะครับ และใบกำกับภาษีคืออะไรครับ ใบนี้จะต้องบอกด้วยว่าเราจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่นะครับ เช่นกันสำหรับการจ่ายชำระหนี้ให้กับลูกหนี้นะครับ ตัวใบอะครับจะบอกว่าเนี่ยมันเป็นต้นฉบับเลย แล้วก็จะบอกด้วยครับว่าเอกสารชุดเนี้ยมันเป็นใบเสร็จรับเงินนะครับ เพราะอะไรครับ เราทำการจ่ายชำระหนี้แล้วนั่นเอง สำหรับการซื้อเป็นสินค้าเป็นเงินสดนะครับ ตรงหัวตรงหัวของเอกสารนะครับ เขาจะบอกว่าเนี่ยคือใบส่งสินค้าใบกำกับภาษีและปิดท้ายด้วยคำว่าใบเสร็จรับเงิน แน่นอนถ้าเกิดเราเจอคำว่าใบเสร็จรับเงิน เราต้องเสียเงิน หรือเราจะต้องได้รับเงินสดกับตัวเราเองเลยนะครับ ทีนี้ไปดูเอกสารชุดสุดท้ายครับ แน่นอนครับ เราพูดถึงการลงบัญชี หรือพูดถึงการที่เราจะต้องเป็นคนลงเอกสารนะครับ ใบสำคัญรับคืออะไรครับ ใบสำคัญรับคือการที่เราจะต้องออกเอกสารเพื่อใช้ในกิจการของเรา และเป็นการบอกครับว่ากิจการของเรามีรายได้เท่าไหร่บ้างนะครับสำหรับรับ แน่นอนเราเราใช้คำว่ารับถูกไหมครับ เพราะนั้นเราต้องได้เงิน ตรงกันข้ามครับ มีรับก็ต้องมีจ่าย ใบนี้ครับ เป็นใบแจ้งครับ เขียนหนึ่งครั้งเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เรารู้ครับว่าเราจ่ายอะไรไปแล้วบ้าง ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่าสาธารณูปโภค ค่ารถ ค่าโทรศัพท์ หรือค่าอื่นๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเสียเงิน ปิดท้ายด้วยเอกสารชุดนี้หน่อยครับ อาจารย์มีความมั่นใจครับว่าเราอ่ะต้องรู้จักเป็นอย่างดี เอกสารชุดนี้อาจารย์จะเรียกมันว่าอะไรครับ ใบกำกับภาษีอย่างย่อ แน่นอนครับ ถ้าเป็นใบกำกับภาษีอย่างย่อ ยื่นภาษีได้ไหม ไม่ได้นะครับ แต่ใบกำกับภาษีอย่างย่อครับ มีไว้เพื่ออะไรครับ เพื่อแจ้งครับว่าเราอ่ะไปชำระอะไรแล้วบ้างใน เซเว่น อีเลฟเว่น หรืออื่นๆนั่นเองนะครับสำหรับใบเนี้ยมันจะมีการออกถึงสองรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการได้รับจากตัวเซเว่นเอง หรือเราอาจจะได้รับเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์บนโทรศัพท์มือถือได้ด้วยเท่านั้นนะครับ เป็นไงครับ นักศึกษาเอกสารดูง่ายใช่ไหมล่ะครับ ง่ายๆเลย เราก็แค่ดู keyword ของหัวเอกสารครับ ถ้าอะไรบอกว่าต้องทำเรื่องใด เราก็แค่ยึดตามคำที่มันบอก เราก็จะสามารถเข้าใจในเอกสารที่เราได้รับมาเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ขอจบวิปคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ